สวัสดีครับ ผมณัฐวุฒิจันทร์เรืองนะครับ ผมก็เป็นเจ้าของสวนจันทร์เรืองแห่งนี้นะครับ คือแต่ก่อนผมเป็นวิศวกรนะครับ ก็ทำงานมาหลายที่หลายปีนะครับ ประมาณ สิบ สิบห้า ปี แล้วก็เห็นอะไรมาเยอะมากนะครับในในเมืองกรุง แล้วก็อยากจะหนีขึ้นมาอยู่ในสวนสมถะ แล้วก็เลยกลับมาทำสวนของตัวเองแห่งนี้ครับ แล้วก็เราจะทำสวนให้เป็นยุคยุคสมัยใหม่ก็คือเป็น smart farmer แล้วก็มีการจัดการโดยการเอาระบบเปิดปิดน้ำมาใช้นะครับ ระบบควบคุมดูแลสภาพอากาศนะครับ weather station อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็การตัดหญ้าเราก็ใช้รถตัดหญ้าบังคับวิทยุแบบนี้นะครับผม แล้วก็การควบคุมแมลงคือเราก็ใช้แมลงควบคุมกันเอง เขาเรียกว่าชีววิถีหรือ bio solution อย่างเงี้ยนะครับ ก็ลดการใช้สารเคมีได้ ก็จะมีการใช้พลังงานจากพลังงานธรรมชาตินะครับ ก็จะเอาโซลาร์เซลล์เข้ามาใช้ แล้วก็การใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์สูงที่สุด เรียกว่า vertical farming ก็คือปลูกพืชพื้นที่แคบๆ แต่ได้ปริมาณเยอะมากกว่าเดิมถึง สี่สิบแปด เท่าครับ มีการเอาของเสียที่เกิดขึ้นในสวนเนี่ยกลับมาทำให้เกิดประโยชน์ กลับมาเผาเป็นถ่านเป็นไบโอชาเอามาใช้กับสวน แล้วก็เอาถ่านเศษถ่านมาเผาเพื่อที่จะได้แก๊สเอามาปั่นไฟใช้ในสวนอีกทีนึงครับ อย่างอันนี้นะครับก็เป็นในกิจกรรมในทุกเช้าที่ผมต้องมาดูข้อมูลในสวนต่างๆว่ามีอะไรบ้างนะครับ อุณหภูมิ ความชื้น ฝนจะมาไหม ปริมาณน้ำในบ่อพอหรือเปล่า การใช้พลังงาน การผลิตพลังงานที่ที่สวนเป็นยังไงบ้างนะครับ เพื่อที่จะเราจะได้เอาไปจัดการว่าเราควรทำยังไงต่อไปในสวนนะครับ แล้วเขาก็จะบอกเป็นกราฟเลยนะครับ อันนี้เป็นผู้ช่วยผม แต่ว่าผมไม่ต้องจ้างเลยก็เป็นตัวช่วยให้เราทำสวนได้ง่ายขึ้นนะครับ อะไรที่เราอยากกิน อยากปลูก อยากแปรรูป อยากขาย แล้วก็เอามาทำในสวนเนี่ยครับ สำหรับผลิตภัณฑ์ที่สวนเรานะครับ ก็มีแบบเป็นผลสดนะครับ แล้วก็มีอันที่เป็นแปรรูปนะครับ อันที่เป็นผลสดราคาดี แล้วก็เอาไปขายไปส่วนที่เหลือเราก็จะเอามาแปรรูปเพิ่มมูลค่านะครับ อันนี้ก็จะให้น้องอิงนะครับ ที่เป็นภรรยาเขารับผิดชอบดูแลต่อไปนะครับผม
ค่ะอิงนะคะในส่วน part แปรรูปนะคะผลิตภัณฑ์จากสวนก็จะมีตั้งแต่ที่เป็นทุเรียนค่ะทุเรียนเราเอามาทอดในส่วนนี้ก็จะมีป๊อปคอร์นทุเรียนทอดค่ะทุเรียนทอดของเราเนาะเอามาใส่ในส่วนของป๊อปคอร์นคาราเมล ค่ะจะมีทั้งแบบกระปุกแล้วก็แบบถุงซิปครึ่งกิโลค่ะ แบบกระปุกฝาซีลอย่างนี้เก็บได้นานถึงสองเดือนนะคะ เนื้อทุเรียนที่เหลือเราเอามาใช้ในการแปรรูปเอามากวนค่ะ ตัวนี้เราจะกวนเป็นไส้ของชีสทาร์ตทุเรียนนะคะ ตัวนี้ชีสทาร์ตทุเรียนของเรากวนแบบไม่ผสมแป้งเนื้อทุเรียนล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ไส้ชีสทาร์ตที่ทำจากทุเรียนเนี่ย มันมาจากว่าช่วงที่เราตัดทุเรียนเยอะๆมันก็จะมีไซส์จัมโบ้ ไซส์จัมโบ้คือทุเรียนไซส์จัมโบ้ค่อนข้างที่จะเปลือกหนา แล้วก็ราคาตลาดตัวนี้ก็จะราคาถูกที่สุดเนาะ เราก็เลยแกะเนื้อเฉพาะเนื้อทุเรียนเอามากวน เป็นสูตรเฉพาะของเราก็คือตัวนี้จะมีเฉพาะทุเรียนแล้วก็ ไม่มีแป้ง กวนด้วยใช้ความหวานของตัวทุเรียนแล้วก็ตัดหวานน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ตัวนี้ก็ขายดีติดอันดับเนาะของเมนูเด็ดในร้าน แล้วก็ผลิตภัณฑ์อีกอันนะคะ ก็จะเป็น oatmeal cookie นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะทำจากข้าวโอ๊ตผสมแคนเบอรี่แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ กรุบกรอบเหมือนกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น shortbread อินทผลัมนะคะ ตัวนี้เราใช้ความหวานจากน้ำผึ้งแท้ หวานน้อยดีต่อสุขภาพค่ะ ของเราเป็นอุตสาหกรรมครัวเรือนนะคะ ที่คัดเลือกเฉพาะวัตถุดิบที่มีคุณภาพ ใช้เนยแท้ไม่มีไขมันทรานส์ค่ะ มี อย. Primary เจ เอ็ม พี ค่ะ รับรองความสะอาดปลอดภัยค่ะ และมีคุณภาพค่ะ ค่ะ ขนมของทางร้านสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะคะ เหมาะสำหรับเป็นของฝากสำหรับทุกเพศทุกวัย ในทุกๆเทศกาลค่ะ ปีใหม่สงกรานต์ลอยกระทงได้หมดเลย ของขนมของเรานะคะ อบสดใหม่ต่อออเดอร์นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ในทางเพจ Facebook ของทางร้านนะคะ english'bake หรือว่าแอดไลน์ในเบอร์โทรของร้านได้เลยค่ะ มีแอดมินสามารถให้คำปรึกษาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ค่ะ ทั้งนี้ก็อยากจะขอบคุณหน่วยงานนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนตั้งแต่บพท.แล้วก็ม.บูรพาค่ะ
ครับมทรตะวันออกจันทบุรีครับแล้วก็มราชภัฏรำไพพรรณีครับผม
ที่เข้ามาสนับสนุนนะคะ ทั้งการแปรรูปผลิตภัณฑ์ องค์ความรู้ต่างๆ แล้วก็ในส่วนแพคเกจจิ้งต่างๆ ที่ทั้งในด้านเบเกอรี่ แล้วก็ทางสวนของเราด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ